ก็ขออนุโมทนากับอาจารย์เจ้าวาดพระครูปลัดจริยวัฒน์ผู้เป็นเจ้าวาดที่วัดตะโกแห่งนี้และขออนุโมทนากับท่านอาจารย์พระมหาใจเขมจิตโตผู้ที่เริ่มโครงการสามเณรปาฏิโมกข์ให้เกิดมีที่กล่าวว่าอนุโมทนาก็เพราะว่าการที่จะมีสามเณรที่สามารถท่องจำปาฏิโมกข์ได้เป็นการยากนะการรักษาไว้ได้ก็เป็นการยากอย่างหนึ่งเพราะปาฏิโมกข์ก็เหมือนกับหลักพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ผู้ที่ทรงเอาไว้ก็หมายถึงผู้ที่สามารถรักษาคำสอนไว้ได้อีกอย่างหนึ่งนะเพราะปาฏิโมกข์คือส่วนสำคัญของพระวินัยที่ยังคงอยู่และก็รักษาพระวินัยไว้ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงความหมายสำคัญของพระวินัยคือ ไปแตกของความหมาย จาก ส่วนหัวข้อพระปาฏิโมกข์แต่ละข้อยิ่งเป็นสามเณรผู้ที่สามารถทรงวินัยไว้ มีอายุของพระพุทธศาสนาสืบทอดยาวออกไปที่ว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ พุทธศาสนาของเราสามารถสืบทอดคำสอนต่างๆได้โดยอาศัยมุขปาฐะก็คือสืบต่อกันโดยปากต่อปากนะและปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเจริญขึ้นเรื่อยๆการสืบต่อคำสอนเหล่านั้นโดยอาศัยการ สืบต่อเป็นมุขปาฐะก็ลดน้อยถอยลงไป ฉะนั้นแล้ว คำสอนต่างๆก็มีจารึกอยู่ใน คัมภีร์พระไตรปิฎกบ้างชั้นอรรถกถาฎีกาหรือตามใบลานต่างๆบ้างผู้ที่สามารถทรงไว้ซึ่งคำสอนโดยมุขปาฐะจึงลดน้อยถอยลงไปแต่ทีนี้อาจารย์ทั้งหลายรุ่นหลังๆก็เลยไม่มีการสืบต่อกันลักษณะทรงไว้โดยลักษณะมุขปาฐะเราจะเห็นในรูปแบบของการสืบต่อมุขปาฐะก็มีเพียงการที่ภิกษุที่ทรงพระปาฏิโมกข์ไว้ได้เท่านั้นแต่อาจารย์พระมหาใจเขมจิตโตท่านได้เห็นความสำคัญของการทรงส่วนนี้ไว้ก็เลยให้มีโครงการสามเณรที่สามารถทรงพระปาฏิโมกข์ไว้ได้นะก็ต้องขออนุโมทนาและขอชื่นชมนะอย่างยิ่งที่ ดำริโครงการนี้ขึ้นมาให้ได้มีผู้ที่สามารถทรงพระศาสนาไว้ได้ซึ่งสามเณร ทรงไว้ได้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้อง สวดเหมือนพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปแต่ว่าเราทรงคำสอนไว้ก่อนนะเมื่อถึงคราวถึงเวลาหมายถึงว่าเมื่อบวชเป็นพระภิกษุขึ้นมาก็ถึงจะ มาสวดก็คือ สวดพระปาฏิโมกข์ที่พระภิกษุสงฆ์โดยทั่วไปสวดกันแต่สามารถทรงไว้ได้ก็ขออนุโมทนากับสามเณรทุกรูปที่มาร่วมโครงการและก็ผ่านการสอบผ่านการสอบแต่ละรูปแต่ละรูปไปนะก็ขอให้ ท่านอาจารย์ พระครูปลัดจริยวัฒน์และท่านอาจารย์อาจารย์พระมหาใจเขมจิตโตได้สืบต่อโครงการนี้ไปเรื่อยๆและก็ขอให้ โครงการนี้เจริญงอกงามพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรผู้มีความสนใจที่จะทรงพระปาฏิโมกข์ไว้ได้นะและก็สามเณรรุ่นต่อๆไปนะมาสืบต่อ โครงการนี้ให้ดำเนินไป ต่อไปเรื่อยๆขออนุโมทนาครับ